Vlog เที่ยวไห่ลามาแล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วที่เราไปฮาบินกับโม่เหอมานะคะ ตอนนี้เราเริ่มจากสถานีรถไฟโม่เหอ นั่งรถไฟจะไปไห่ลากันค่ะ ซึ่งรถไฟรอบนี้เป็น Hard Sleeper นะคะ ก็เป็นเบาะแบบแข็งๆแบบนี้และเป็นเตียงนอนสามชั้นค่ะทุกคน ใครจองเตียงล่างได้ก็จองนะคะ เพราะชั้นล่างมันพอนั่งได้ ชั้นกลางก็พอจะนั่งได้นิดหน่อย แต่ชั้นบนนี่คือนอนอย่างเดียวเลยนะคะ แน่นอนว่ารอบนี้เราไม่พลาดค่ะ เตรียมเสบียงมาด้วย ขอรีวิวห้องน้ำนิดนึงนะคะ ห้องน้ำก็จะดูดีประมาณนี้สำหรับการนั่งรถไฟจากโม่เหอไปไห่ลารอบนี้เราจะไม่ได้ยิงตรงไปเลยนะ เราจะนั่งจากโม่เหอไป เจ็ดชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ ไปพักที่เจียเก๋อต้าฉีกันก่อน อ๋อ นอกจากอาหารแล้วรอบนี้เราแบกไวน์ขึ้นมาจิบบนรถไฟด้วยนะคะ บอกเลยว่าพร้อมมากเราถึงสถานีเจียเก๋อต้าฉีประมาณเกือบตีสองนะคะ อันนี้คือมันหนาวมากเราก็เลยลุกมาเต้นรอ <laughs> เราจะนั่งรอรถไฟที่เจียเก๋อต้าฉีอยู่ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะคะ นี่เขามี station สำหรับชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ด้วยนะ
มารีวิวห้องน้ำที่สถานีรถไฟนะคะ เธอปกติมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ สถานีอื่นก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแต่สถานีนี้เป็นแบบนี้ วินเทจมากๆ เดี๋ยวให้ดู ชาดาดา มีคนอยู่เหรอ ตกใจหมดนึกว่ามีคนอยู่ แบบนี้นะคะ ก็จะมานั่งยองยองยองกันตรงนี้เลยนะ นั่งยองยองกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันสะอาดอยู่นะเธอดู เสร็จแล้วอ่ะมันจะมีมันจะฟลัดนะ ข้างตรงเนี้ยมันจะฟลัดแบบอัตโนมัติ แล้วก็จะมีน้ำไหลไหลไหลไปแบบนี้นะคะ
รถไฟจากเจียเก๋อต้าฉีไปไห่ลามาแล้วค่ะ เตรียมตัวขึ้นกันเลย เที่ยวนี้เราจองเป็น Hard Sleeper เหมือนเดิมนะคะ และรอบนี้เราจะนั่งรถไฟทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งค่ะ เอาให้มันเบื่อรถไฟกันไปเลย แต่จริงๆมันก็ไม่น่าเบื่อมากนะ เนื่องจากว่าเราอดนอนมาใช่ไหม เราก็ขึ้นมาเราก็หลับเลยนะคะ นี่อันนี้เราพกแก้วกับกาแฟมาเองด้วยนะทุกคนก็คือขึ้นมาเราก็หลับเลยใช่ไหม ตื่นมาก็พบกับวิวสวยๆแบบนี้ นั่งชมวิวชิลๆไปตลอดทางนะคะ เราว่ามันก็โอเคนะสำหรับแบบสายชิล
แต่ตรงนี้มันมีลายด้วยนะ มีลายว่าเจอสุภาพอะไร ไห่ลาร์แล้วค่ะ
สำหรับเมืองไห่ลาหรือไห่ลาเอ๋อเนี่ยนะคะ จะอยู่ในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในประเทศจีนค่ะ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าไข่มุกแห่งทุ่งหญ้านั่นเอง แต่ว่าถ้าใครอยากจะเที่ยวทุ่งหญ้าเนี่ยก็ให้มาช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนอะไรแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าทริปนี้เราไม่ได้ไปทุ่งหญ้า hulunbuir ค่ะ แต่ว่าเมืองนี้ก็มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะ เพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์เยอะมาก ได้รับวัฒนธรรมของมองโกเลียเต็มๆเลย แล้วก็จะมีวัฒนธรรมของรัสเซียด้วยนะคะ ให้ทุกคนชมวิวไปก่อน จะเห็นว่าเมืองเนี้ยจะมีความเป็นจีนดั้งเดิม แล้วก็มีความผสมกับโมเดิร์นด้วย ก็คือมีย่านอุตสาหกรรมในเมืองนี้ด้วยนะคะ
ว้าห้องน้ำเป็นแบบว่าผ้าม่านนะจ๊ะ อาบน้ำแบบผ้าม่านนะจ๊ะ เออ
ไม่เป็นไรนะไม่งั้นอ่ะ ไม่เห็นวิวด้วย อืม
อาวิวบล็อกนะจ๊ะ
ถูกต้อง เอายัง
อ่ะ โอ้มี robot ด้วย
มีทีวีใหญ่มากเลย
มาถึงไห่ลาก็อย่าพลาดเมนูเนื้อแกะค่ะทุกคน
นะครับนี่ครับยาโร่นะครับ เนื้อแกะนะฮะลองทีเด็ดนะฮะพอเราเห็น เนื้อแกะอยู่ในฟาร์มนะครับระหว่างทางมาเราก็หิวแล้วนะครับ ซอสลงหมดเลยนะครับลงหมดเลย โอ้โห มื้อนี้นะครับ เนื้อแกะย่างนะครับ ที่มณฑลอินเนอร์มองโกเลียนะครับ ประเทศจีนเมืองไห่ลานะฮะ
สวัสดีตอนเช้าจากไห่ลาค่ะ เมืองที่ไม่คิดว่าจะมีหิมะตก แต่ดันหิมะตกนะคะ เมื่อเช้าตกหนักมาก เมื่อเช้าขาวหมดเลย เออ แต่ตอนนี้ออกมาก็ยังมีหิมะตกอยู่นิดหน่อยเห็นไหม เห็นความขาวบนเสื้อสีดำฉันไหม ตอนนี้เรากำลังจะออกไปร้านกาแฟกันนะคะ เนื่องจากว่าที่โรงแรมอาหารเช้าดีเกินไป กาแฟที่มีให้คือน้ำล้างแก้ว <laughs> รับไม่ได้ ก็เลยต้องมาหาร้านกาแฟกินเอง มันเห็นไหมเนี่ย เห็นความหิมะตกบนเสื้อดิฉันไหม เออ มีคนอยู่ข้างหลัง เห็นไม่เห็นหรอกมั้ง ส่วนผู้คนที่นี่นะคะ ก็แต่งตัวกันแบบชิลๆ เออเขาก็ดูชิลจริงๆนะ
เริ่มต้นวันใหม่ด้วยฝนและหิมะค่ะทุกคน แต่ก็บ่ยั่นค่ะ เราต้องไปเที่ยว ที่แรกเราไปกันที่ hailar National Forest Park ค่ะ เสียค่าเข้าคนละ สามสิบ หยวนนะคะ
เฮ้ยเห็นหิมะแล้วเดี๋ยวถ่ายด้วย
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นละเห็นละ หรือว่าชุดทับทิมมันทำให้เห็นอะ
เออสีดำ
เออ
เอาจริงก็ไม่คิดว่าหิมะจะตกนะ เมื่อวานยังอากาศดีอยู่เลยอะ ทำให้การเดินเล่นในสวนของเราวันนี้นะ หนาวเหน็บนิดนึงนะคะ แต่ว่าโล่งๆค่ะ ไม่มีคนเลย
หิมะตกค่ะทุกคน ตอนแรกคือเมืองนี้กะว่าไม่หนาวนะ เมืองนี้กะมาแบบชิลๆ แต่ดันหนาวกว่าโม่เหออีก ขาวไปหมดทั้งตัว แล้วคือ outfit check วันนี้นะคะ <laughs> ขาดิฉันคือใส่ลองจอนมาแค่หนึ่งตัว แล้วก็กางเกงขาสั้น แล้วก็ เสื้อข้างใน เสื้อยืดหนึ่งตัว เสื้อแขนยาว ไหมพรมหนึ่งตัว ไหมพรมบางๆหนึ่งตัว แล้วก็เสื้อโค้ทตรงนี้นะคะ เออ พอไหว แล้วก็มีผ้าพันคอ ผ้าพันคอช่วยได้นะทุกคน ถ้าไม่ไหวให้ใส่แมส โอ๊ยน้ำมูกไหลแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไหวให้ใส่แมส แล้วจากนั้นก็ใส่หมวก ถุงมือต้องมี ขอบคุณมือถือที่ยังอยู่กับเรายังไม่ตาย คือตอนนี้เรามาเดินเที่ยวใน National Park ในไห่ลานะคะ ซึ่งเสียค่าเข้า สามสิบ หยวน แล้วก็มาแบบว่าไม่รู้ว่ามาดูอะไร เพราะว่าในรูปมันสวยนะ ในรูปเป็นแบบขาวหิมะเต็มอะไรอย่างนี้ ตอนนี้คือประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรให้ดู เดี๋ยวเรากำลังเดินไปดูแบบ เขาบอกว่ามีสวนสัตว์ให้ดูอะไรประมาณนี้ ก็เลยจะเดินไปดูประมาณ แปดร้อย เมตร ระหว่างเดินก็คือหิมะตกแบบนี้ค่ะ <sighs> เดี๋ยวไปดูสัตว์กัน แต่ว่า ทุกอย่างต้องเสียเงินนะ ค่าเข้าพักแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่าเข้าสวนสัตว์ก็ต้องเสียเงิน ถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อย กดไว้อยู่แล้ว
ด้านหลังตรงนี้เหมือนเป็นสวนนกแบบเงียบๆนะคะ เหมือนเขาเก็บสัตว์เข้าข้างในกันหมดแล้วอะ เราก็เลยไม่จ่ายเงินเข้าละ
มาเดินลุยป่าแทนนะคะ นี่ขาวมาก ขาวมาก ไปทางไหนแล้วเนี่ย
เจ๊ชอบเลยเนี่ยถ้าไม่หนาวเกินไปเนี่ย
อืม
เราไปกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์ hulunbuir ค่ะ หรือ hulunbuir Ethnic Museum ค่ะ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าต่างๆที่เขาอาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้นะคะ จะบอกว่าพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยเขาทำดีมากๆเลยนะที่สำคัญเลยก็คือเข้าฟรีนะคะ
โอ้ยนี่น่ารักมากเลยเห็นยัง
ส่วนใหญ่ก็จะจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้โบราณวัตถุต่างๆของชนเผ่าเร่ร่อนและชนเผ่ามองโกนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของเขาเนาะ รวมไปถึงวิวัฒนาการประวัติศาสตร์อะไรต่างๆของชนเผ่าในภูมิภาคนี้ด้วยค่ะ
โอ้ว้าวนี่เสื้อขนแกะไงพี่เจส โอ้นี่เขาทำอะไรเขาเลี้ยงแกะใช่ไหม เขาทำอะไรเขา cooking เอาแกะไป cooking เหรอ
เออเหมือนเลย
อ๋อเขาจะเอาแกะไป cooking พี่เจส
เหมือนเลย
นี่คนจริงๆหรือเปล่าจะบอกเขาไปจับได้ไหม มา
ควีนมาก เลือกเอา
น้ำได้เลยนะ เขามีขายไหมชุดนี้
มีให้ลองใส่เลยนะ
เดี๋ยวจะใส่ชุดนี้ไหมครับชุดเด็ก ใช่
วันต่อมาเราไปกันที่จัตุรัสเจงกิสข่านค่ะ
ในน้ำมีปลานี่
ซึ่งหิมะก็ยังตกอยู่นะคะวันนี้ ในส่วนของจัตุรัสเจงกิสข่านตรงนี้นะคะ
โอ้หิมะหนามากเลย
ก็จะมีหลายโซนให้เดินนะกว้างอยู่เหมือนกัน
ผมว่ามาเดินได้นะ
จะมีโซนกิจกรรมทางน้ำเนาะ โซนน้ำพุ โซนของเล่นเด็กนะคะ แล้วก็โซนประวัติศาสตร์ค่ะ
โอ้สวยดีนะ ไม่รู้จะจมน้ำตายไหม ไม่จมน้ำตายแต่ว่า
อ๋อจะแข็งตายก่อน
แต่ว่าแข็งตายก่อน ผมว่าน้ำแข็งอย่างนี้บาดนี่น่าจะเจ็บนะ ไม่มีใครมาเดินครับมีแต่คนไทยมาเดิน
ถ้าแบบนี้ที่โรงแรมก็ไม่เดินนะมีแต่น้ำตกเลย
แต่วันนี้มีแต่ให้โจเหรินมาเดิน
แต่นี่ออกมาแล้ว แล้วพี่เราลงไปสัมผัสน้ำไหม
ไปสิ อ่ะไปเลยค่ะ
ถ่ายรูปสิ
ถ่ายวิดีโอให้อยู่ ถ่ายวิดีโอให้อยู่ เผื่อตกลงไปแล้วจะได้มีคลิป
จะได้มีคนส่งน้ำหน้า
นี่มันเหยียบไม่ได้นะ มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะ
ได้
อย่านะ ลองดู อย่าหาเชือกกันเดี๋ยวโยนห่วงยางให้
เอาแค่นี้ไหม
แต่มันดูมันดูหนาอยู่นะ
ไปอีกเหรอ
แต่ว่าอย่าเลย
เห็นไหม
ไหน
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
มันได้
ถ่ายวิดีโอ ให้นี่แหละ
เดินไปไกลๆดี
สองคนนี้บ้านอยู่เมืองน้ำแข็งนะครับรู้ว่าเดินได้นะครับเดินเลย
นะสวย
เราก็กลัวน้ำแข็งจะหักจะแตก
สวยมากไปอีก
แต่สองคนนี้ไม่กลัวครับผม
ไปอีกเก่งมาก
พอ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 
<laughs> โอเค เฮ้ยทัพทีมมาถ่ายตรงนี้สวย อ่ะ เปลี่ยนกัน
อยู่ข้างบนถ่ายก่อนนะ
เปลี่ยนกัน
เอาวิดีโอหรืออะไร
เอาวิดีโอเนี่ยแหละ
แต่มันก็ดูหนาจริงๆอ่ะ มันดูแบบแข็งแรงมาก
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
หวก ว้าว ว้าว โอ้สุดยอดเลยลงมาด้วยกันค่ะ ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน
เราไม่แบ่งด้วยค่ะเรื่องอื่น เป็ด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  โอ้โหไม่เห็นเป็ดเลย
แล้วคือมีคนออกมาเดินเล่น พาหมามาเดินเล่น ไปซื้อของปั่นจักรยาน
อันนี้คือชีวิตปกติเขาเลย
นี่คือฝนจะตกก็ไม่สนใจก็ออกมาออกกำลังกาย
มากันที่แลนด์มาร์คของเมืองไห่ลาค่ะ อนุสาวรีย์ของเจงกิสข่านนั่นเอง มาถึงที่นี่ก็อย่าลืมมาทักทายวีรบุรุษแห่งทุ่งหญ้าหรือก็คือคุณเจงกิสข่านนะคะ
หนาวมากหนาวมาก เรามาตามหาด้านหน้าของ คุณเจงกิสข่านกันนะคะอุ๊ย กวาง อันนี้กวาง อันนี้กวาง อันนี้คืออะไรอ่ะ น้องคืออะไรกระทิงไหมน้องคือกระทิงใช่ไหม อันนี้น่าจะด้านหน้าเหรอ มีรถตำรวจด้วยนะคะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นแกะ เฮ้ย มันต้องมีกระถางตรงนี้ด้วยนะ ต้องมีกระถางแบบนี้
อ่ะซูมนิดนึงนะคะ ด้านบนคือคุณเจงกิสข่านที่กำลังขี่ม้าและถือแส้อยู่นะคะ
ม้ายกหน้าอยู่
ครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวอาหาร local นะครับ เป็นเมนูแกะนะครับ เป็นหม้อไฟนะครับ ผัดเนื้อแกะขึ้นชื่อของเมืองหลายแบบ แล้วก็ อืม เนื้อแกะหอมมากครับนุ่ม อืมอร่อย
วันต่อมาค่ะ อันนี้ก่อนที่เราจะนั่งเครื่องบินกลับนะคะ เราจะไปกันที่อุทยานอนุสรณ์สงครามต่อต้านฟาสซิสต์โลกไห่ลาเอ๋อค่ะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ญี่ปุ่นมายึดบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของกองทัพค่ะ อุทยานแห่งนี้ก็เลยสร้างขึ้นบนกองซากปรักหักพังของบังเกอร์ที่เขามีอยู่ใต้ดินนะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูใต้ดินเนี่ยก็จะเห็นเป็นอุโมงค์ต่างๆ แทบจะเป็นเขาวงกตอยู่แล้วนะ ซึ่งตรงนี้เคยเป็นฐานทัพของกองทัพญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเนาะ เราก็เลยเดินเล่นอยู่โซนด้านนอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเข้าไปเดินชมได้ฟรีนะคะก็จะเห็นพวกรถถังต่างๆเนาะ
เขาติดป้ายว่าห้ามสัมผัสค่ะ
ก็ถือว่าที่นี่เป็นสถานที่สำคัญในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ความโหดร้ายของสงครามเนาะ แล้วก็เป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ
มีเครื่องบินด้วยนะ เครื่องบินไหม
ซึ่งรถถังพวกนี้นะ บางส่วนก็เป็นของจีนนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของญี่ปุ่นค่ะ
เธอแปลป้ายนี่หน่อยสิเขาเขียนว่าอะไร ดูสิคันใหญ่มาก แป๊บห ดูสิ ว่า เธอไม่แปล
ก่อนจะกลับนะคะที่สุดท้ายเราไปกันที่พิพิธภัณฑ์ hulunbuir ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่นะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์ยุคโบราณค่ะ ชั้นสองจะเป็นยุคราชวงศ์และชั้นสามก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ทั่วๆไปที่เขาจะปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ และอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ พิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยเขาทำดีมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ เข้าฟรีค่ะ
ซี่เขาอยู่ในถ้ำใช่ไหม ใช่ถ้ำไหม
อุ้ยพี่เจดูสินี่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 
ไปเจสซี่ นี่กระดูกใคร ไม่ต้องไปเสพราชวงศ์ชั้นสองนี่นะเนี่ย
ใช่ใช่อยากขึ้นชั้นสองอ่ะ
เรื่องปีนขึ้นกลับ นะครับ มองโกเลียนะครับทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะมีเด็กๆป้อนแกะเจสซี่มาดูเร็วมาดูแกะเร็ว ที่สนใจกระดูกเหรอ ดีกว่ามิวเซียมเมื่อวาน
กระดูกอะไรคะ
เมื่อวานก็ดีแล้วนะ
ใช่
เนาะแต่วันนี้คือแบบ ทุ่มทุนสร้างอ่ะคือแบบเงินเหลือสร้างให้ใครดูอ่ะไม่เห็นมีคนมาดู ใส่น้ำที่ไหลสะอาดเลย เนี่ยรุ่นเนี้ยของรุ่นสอง ไปดูนะ
ฮัลโหล อยู่ตรงนี้ไง
อันนี้เป็นชุดมหาราชวงศ์ซ่ง ชุดแดงเนี่ยเป็นยุคมหาราชวงศ์ซ่งนี่ยุค มหาราชวงศ์มองโก น่าจะมา ก่อน เป็นตาประทับ บ้านเราเรียกตาลัญจกรของของกษัตริย์ เอนจู ถ้าชงชิงจะไว้ผมเปีย
เขาทำอะไรอะพี่เจส เขาทำอะไรอ่ะ หรือว่าพ่อค้าหมดเลย
ถ้าชงชิงเอกลักษณ์คือต่อให้ไม่หัวล้านเนี่ยเขาก็จะโกนหัวครึ่งหนึ่ง
จบทริปเที่ยวจีนกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็จะไม่เป็นกากอะไรพิเศษนะมันก็จะเป็นวอล
โอ้พี่เจสทีวี
เดี๋ยวสิเห็นทีวีไหมสมัยพ่อเป็นเด็กสมัยพ่อเป็นเด็กเป็น baby นะพ่อดูทีวีแบบนี้ ทีวีนี่ทีวีแบบเก่านะเห็นไหม ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ นี่ทีวียุคเก่าตอนพ่อเป็นเด็กๆเลยทีวีขาวดำทีวีสียุคแรก